ขวดน้ำพลาสติกอย่าเพิ่งทิ้ง เอามาใช้จับยุงได้ เพียงแค่ทำแบบนี้ ยุงก็จะไม่มากวนใจคุณอีกต่อไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊หิวก็มีวิธีการกำจัดยุงแบบง่ายๆ มาฝากทุกคนค่ะ ในขั้นตอนที่จะพาทำวันนี้ได้ผลดีมากๆเลย ไม่ต้องใช้ยากันยุงหรือยาฆ่าแมลงกันอีกต่อไปแล้ว เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ อันดับแรกเราก็จะมาเริ่มจากการทำที่ดักยุงกันก่อนค่ะ ที่ดักยุงในวันนี้เราจะใช้เป็นขวดน้ำพลาสติกแบบนี้นะคะ ให้ตัดลงมาจากปากขวดนับลงมาเส้นที่2ตามรูปค่ะ แล้วก็ใช้กรรไกรตัดส่วนที่คมๆแบบนี้ออกด้วย จะได้ไม่บาดมือค่ะ จากนั้นก็ให้ตัดขวดน้ำอีกชิ้นหนึ่งตรงช่วงก้นขวดตามนี้เลยค่ะ ใครใช้เป็นขวดน้ำเล็กก็จะตัดออกแค่นิดเดียวนะคะ แต่ว่าขวดน้ำของเจ๊หิวเป็นขวดที่มีใบยาวค่ะ ก็เลยจะต้องตัดออกเยอะหน่อยนะคะ นำกรรไกรมาตัดให้ขอบเรียบเสมอเท่ากัน จากนั้นก็นำไฟแช็กมารนขอบอีกครั้งค่ะ เพื่อไม่ให้คมจะได้ไม่บาดมือค่ะ ทำเหมือนกันทั้งสองชิ้นเลยนะคะ รนด้วยไฟแช็กทั้งสองชิ้นเลยค่ะ ขวดพลาสติกที่เรานำมาใช้ในการดักยุงนี้ ก็สามารถใช้ซ้ำต่อได้นะคะ จากนั้นก็นำมาซ้อนกันแบบนี้ค่ะ แล้วก็สังเกตดูนะคะว่าปากขวดลงไปถึงก้นขวดไหม อย่าให้ปากขวดลงไปถึงก้นขวดนะคะทุกคน ให้ห่างกันแบบนี้ค่ะ จากนั้นขั้นตอนต่อไป เราก็นำถ้วยมา1ใบค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำยาสำหรับกำจัดยุงกันค่ะ เป็นวิธีที่ทำง่ายมากๆ เพียงแค่ใส่น้ำตาลลงไป1ช้อนโต๊ะ จะใช้เป็นน้ำตาลทรายขาว น้ำตาลทรายแดง น้ำตาลอ้อยได้หมดเลย จากนั้นก็ใส่ผงซักฟอกลงไป1ช้อนค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำส้มสายชู apple cider ใส่ลงไปประมาณ 150 ml ค่ะ หากใครใส่น้ำตาล1ช้อน ก็ต้องใส่ผงซักฟอก1ช้อนนะคะ หากใครใส่น้ำตาล2ช้อน ผงซักฟอกก็ต้อง2ช้อนเช่นกันค่ะ จากนั้นก็คนไปเรื่อยๆ ให้น้ำตาลและผงซักฟอกละลายดีเลยค่ะ หากที่บ้านใครไม่มีน้ำส้มสายชู apple cider เพื่อนๆก็สามารถใส่น้ำส้มสายชูที่เป็นน้ำใสๆแทนได้ค่ะ เมื่อคนไปเรื่อยๆ ฟองก็จะเริ่มหายไปแบบนี้ เราก็จะนำไปใส่ในขวดดักยุงของเราเลยค่ะ ต้องรอให้ฟองยุบหายไปก่อนนะคะ ถึงจะนำมาใส่ในขวดดักยุงได้ค่ะ หากฟองยังไม่ยุบก็ตั้งทิ้งเอาไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวฟองก็ยุบไปเอง น้ำตาลทรายแดงหรือว่าน้ำตาลอ้อยที่เราใช้ก็จะช่วยดึงดูดยุงให้เข้ามาในขวดค่ะ ส่วนน้ำส้มสายชูกับผงซักฟอกก็จะทำหน้าที่กำจัดยุงได้ค่ะ เมื่อยุงบินเข้ามาในขวดแล้ว ก็ยากที่จะบินออกไปแล้วค่ะ เพราะว่าปากขวดค่อนข้างเล็ก และเมื่อลงมาในน้ำยากำจัดยุงแบบนี้ ก็จะทำให้ยุงติดอยู่ข้างในค่ะ เดี๋ยวเจ๊หิวจะพาไปดูนะคะว่าเราจะนำขวดดักยุงนี้ไปใช้ยังไง ตามมาเลยค่ะ ขวดดักยุงนี้เราก็นำไปวางตามในห้องนอน หรือว่าตามห้องครัว หรือว่าตามจุดต่างๆที่มียุงเยอะๆ ตะกร้าเสื้อผ้าเข็มที่เราใส่แล้วก็มักจะมียุงไปบินวนอยู่ตรงนั้นเยอะๆ ก็สามารถนำขวดดักยุงนี้ไปวางไว้ใกล้ๆตะกร้าเสื้อผ้าเข็มได้ค่ะ หรือจะนำไปวางไว้ใกล้ๆขาโต๊ะขาเก้าอี้แบบนี้ก็ได้นะคะ หากใครกลัวขาไปเตะถูก ก็นำขวดดักยุงนี้วางเข้าไปลึกๆเลยค่ะ วางไว้ใต้โต๊ะลึกๆเลยนะคะ จะได้ไม่เตะถูกค่ะ นำไปวางไว้ตามมุมต่างๆในห้องนอน ลองสังเกตดูนะคะว่าในห้องนอนของเรามุมไหนที่ยุงเยอะๆ ก็นำไปวางตรงนั้นค่ะ หลายคนอาจจะสงสัยว่า ถ้านำไปวางไว้ในห้องนอนจะไม่เหม็นหรอ ของเจ๊หิวใช้เป็นน้ำส้มสายชู apple cider กลิ่นไม่ได้แรง กลิ่นไม่ได้ฉุน ขนาดเท่าน้ำส้มสายชูแบบใสๆนะคะ หรือใครจะนำไปวางไว้ตรงบันได ใกล้ๆตู้รองเท้า จุดที่มีรองเท้าวางเยอะๆ ยุงก็ชอบไปบินแถวนั้นค่ะ ก็นำไปวางได้นะคะ ตามถังขยะหรือว่าตามมุมมืดๆ ก็นำไปวางได้ค่ะ และอีกจุดหนึ่งที่อยากจะแนะนำนั่นก็คือตามท่อน้ำทิ้ง อ่างล้างจาน หรือว่าในห้องน้ำตามท่อต่างๆ ก็ให้นำน้ำยากำจัดยุงนี้ เทลงไปในท่อแบบนี้เลยค่ะ เพราะบางทีจะมีพวกแมลงตัวเล็กๆ เดินออกมาจากตามอ่างล้างจาน หรือว่าเดินออกมาจากตามท่อในห้องน้ำ ก็ให้เรานำน้ำยากำจัดยุงแบบนี้เทลงไป แล้วก็ทิ้งเอาไว้ 4-5 ชั่วโมง โดยที่อย่าเพิ่งเปิดน้ำนะคะ ทิ้งเอาไว้แบบนี้ 4-5 ชั่วโมงค่ะ เมื่อครบ 4-5 ชั่วโมงแล้วก็เปิดน้ำแล้วก็ล้างได้เลยค่ะ ก็จะช่วยกำจัดแมลงตัวเล็กๆที่อยู่ด้านในท่อได้ค่ะ เปิดน้ำล้างออกไปเยอะๆเลยนะคะ ประมาณ 2-3 ลิตรค่ะ ฝากกดติดตามช่องเจ๊หิวชิลเวอร์กันด้วยนะคะ จะทำวันไหนจะได้หาช่องเจ๊หิวเจอจ้า และหากใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ก็อย่าลืมแชร์บอกต่อคนที่คุณรัก ให้รู้วิธีการกำจัดยุงแบบง่ายๆ โดยไม่ต้องใช้ยากันยุง ไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงกันด้วยนะคะ และรอบหน้าเจ๊หิวจะมีสิ่งดีๆอะไรมาฝากอีก อย่าพลาดชมกันนะคะทุกคน วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย